คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเว็บ Slot2Play นะฮะกับเกม Butterfly Blossom นะฮะ วันนี้เราจะเอากำไรจากเกมนี้มาได้หรือเปล่านะฮะจะเป็นยังไงไปรับชมนะสำหรับคลิปนี้นะผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม โอเคไปลุยกันนะฮะสำหรับเกม Butterfly Blossom นะฮะ เกมนี้ก็จะฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งหน่อยนะครับผมกับทุน 45,000 บาทนะฮะ bet ไปในราคา 40 บาทแล้วกันนะครับทุกคน bet เบาๆก็ได้นะฮะถึงทุนจะเยอะขอ bet เบาๆไปแล้วกันนะฮะเพื่อความสบายใจนะครับผมนะ เราไม่โลภนะครับผม แต่ถ้าโลภก็จัดไปครับทุกคน <laughs> มีงี้ด้วยนะฮะ สำหรับนอก free game นะผมก็มีตัวคูณถึงคูณ 5 กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวคูณก็คือตาม combo เลยนะฮะ combo มี combo เท่าไหร่ก็คุณขึ้นไปถึงคูณ 5 เลยนะฮะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม มาดูกันนะครับผมเราจะเป็นยังไงเนาะ <coughs> ช่างหอมหวานเหลือเกินนะฮะตุย ยังไม่มีกลิ่นนะฮะ วันนี้เราก็เข้าอยู่ในค่าย PG นะครับผม เป็นค่ายเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวในใจของผมเลยนะฮะสำหรับค่าย PG ฮะ Pocket Game Soft นะฮะ วันนี้เราจะมากด Slot2Play กันนะฮะ ต้องมาเนี่ยเอ้ย Scatter ครับผม free spin โอ้โหเกมนี้เรียก free spin นะทุกคนก็ถ้าก็เหมือนกับ scatter นะครับผมก็ คืออันเดียวกันนะฮะพอได้3ตัวก็จะได้เข้า free game นะฮะ แต่แค่เรียกต่างกันเท่านั้นนะฮะแต่เกมนี้เขาเรียกว่า free spin นะครับผมนะ จัดไปอย่าให้เสียดอกนี้สวยๆครับผมวายมายังเหลือ โชว์ โหวายไม่หายนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะแตกไปเรื่อยๆนะครับผม พอหยุด combo ปั๊บวายก็จะเริ่มใหม่ครับ สะฟรี <laughs> free spin โอ้โห ความหวังหมู่บ้านนะ หนึ่งตัวเท่านั้นโอ้โหไม่มานะครับผมไม่เป็นไรไปกันต่อจ้ะ ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งครับผม ลงมาปั๊บดอกไม้บานนะครับผมบานสะพรั่งกันเลยทีเดียวฮะรอรับโชคฮะ รอรับโชคก้อนโตนะครับผม วันนี้พี่ตีจัดเต็มแน่นอนนะฮะ จัดเต็มใน bet 40 บาทครับทุกคน วันนี้มาเล่นแบบว่า สำหรับ เล่นเป็นแบบแนวทางสำหรับคนที่ทุนน้อยเนาะเล่น bet 40 บาทนะ ว่า bet 40 บาทเนี่ย จะได้กำไรหรือเปล่านะครับผม36 บาทนะฮะ ก็เล่นมาสักพักแล้วนะฮะก็ ยังไม่มีอะไรหวือหวานะฮะสำหรับตอนนี้ฮะ อีกสักพักคงมาฮะทุกคน ไม่รู้อีกสักพักเท่าไหร่ฮะ จัดไปวัยรุ่น วัยรุ่นคนไทยหัวใจสล็อตนะฮะ โอ้โห โอ้โห บานสะพรั่งรอรับโชคนะฮะ แต่ยังไม่มาครับทุกคน free spin นี่คือมาล่อตาล่อใจกันทุกรอบเลยนะฮะ แต่ว่านี่ไงรอบนี้ต้องมาแล้วเพื่อน เพื่อนเอ๋ยเรียบร้อยครับผมมาแล้ว มาแล้วจ้า ยังมี combo อยู่ โอ้โห เรียบร้อยครับผม8 free spin มาแล้วฮะ ตัวคูณทั้งหมดเพิ่มขึ้น3เท่า มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ถึงคูณ15กันเลยทีเดียวนะฮะ <coughs> โอ้โห เงียบกริบ สวยครับผม โอ้โห360ครับผม เด้งไปที่คูณ6ครับผม โจ๊ะ พอเด้งมาที่คูณ9จะเพิ่มตัวคูณนะครับผม นี่ฮะ เป็น25เลย โอ้โห และ โอ้โห ทุกคน ดูครับผม คูณ30 เด้งไป120ฮะ แม่ ตัวคูณไม่ลบด้วยนะทุกคนนะ รอ combo ถึงคูณ30แล้วกันนะฮะ แต่จะถึงคูณ30นะฮะ มันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะทุกคนนะ ถ้ามีตัว Y นะฮะ มาดูกันนะครับผม นี่ไง ถึงไหม โอ้โห ตัว Y ลึกไปนะฮะ สวยดอกนี้ โป๊ะ โป๊ะ ถึงแน่นอนครับ คูณเท่าไหร่ คูณไปอีก40 โอ้โห เด้งไปที่คูณ40นะจ๊ะ เด้งไปที่40นะจ๊ะ โอ้โห ดอกนี้เป็นยังไงครับผม โอ้โห 900 บาทนะครับผม โอ้โห ยับมากครับทุกคน Butterfly Blossom นะฮะ เกมนี้ฮะ โอ้โห แม่ เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมใหม่ที่เป็นเกมใหม่นะฮะทุกคนนะสำหรับเกม Butterfly Blossom นะฮะ ก็สามารถลองได้นะครับผมนะ ลองเล่นได้ครับผม ถ้าใครสนใจอยากเล่นนะฮะ 2,046 บาทครับผม เป็น combo ที่สวยสดงดงามนะฮะ อลังชังมาก แม่ ดอกไม้บานสะพรั่งนะฮะ อึ๊บ โอ้โห ยังได้ free spin นะไม่ได้แล้วนะ โอเคผมก็จบ free spin กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ จบไปได้แค่ 3,324 บาทนะฮะ แค่นี้ก็สนุกสุดมันตื่นเต้นเร้าใจมากแค่นี้นะครับผมโห bet แค่ 40 บาทนะฮะ ยังกดไปดังเต็ม 3,000 นะทุกคนดูเอานะฮะ ก็เป็นแนวทางครับผมสำหรับทุนน้อยนะฮะ โอเคผมก็ไปกันต่อแล้วกันนะทุกคน มาลุ้นกันต่อฮะ สวยครับผม ไปไม่ถึงฝันนะฮะ combo อยู่ที่คูณ2นะครับผม เมื่อกี้ combo จบที่คูณ40เลยนะฮะ โหถ้าแบบ เข้าดีๆกว่านี้นะฮะผมว่ามีสิทธิ์ถึงคูณ100นะฮะทุกคน ผมอยากจะไปถึงคูณ100มากๆเลยนะฮะ ต้องเล่นกันต่อไปนะฮะสำหรับเกมนี้ฮะเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เกมใหม่นี้แบบ ยิ่งเล่นยิ่งมันนะทุกคนสำหรับค่าย PG นะฮะเข้าบ่อยนะฮะแล้วก็เป็นเกมที่แบบ ภาพสวยเล่นไม่มีเบื่อนะฮะ วันนี้เราก็เลยมาถล่ม Slot2Play นะทุกคน โอเคครับผมคูณ10 400 บาทนะฮะ ต้องถล่มให้ราบคาบนะฮะ498นะครับผม <coughs> สวย สวย มาอีกจักหน่อยนี่ มาอีกจักหน่อยดิ โอเค40ครับผม ปั่นกันให้ลืมโลกกันไปเลยนะฮะ เกมนี้ใช้ได้เลยนะทุกคนถ้าเข้า free game นะฮะนอก free game ก็แตกเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าไม่ได้หนักอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็พอเล่นได้นะฮะนอก free game ครับผมแต่ทางที่ดีเข้า free spin ดีกว่านะฮะ จะเป็นอะไรที่มันคูณ2เท่าเลยนะฮะ <coughs> ไปครับผมไปฮะ รู้สึกว่า ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ยังไม่ถึงใจนะฮะ ไปกันต่อแล้วกัน ได้กำไรพันครึ่งพันก็กำไรนะทุกคนนะดีกว่าเสียไปเฉยๆนะฮะทุกคน เล่นก็ ใช้วิจารณญาณในการเล่นกันด้วยนะทุกคนนะ เล่นให้เป็นครับผมอย่าให้เกมเล่นเรานะฮะ เป็นข้อคิดดีๆสำหรับ ผมนะฮะ <laughs> อะไรครับเนี่ย <coughs> โอเค โอเค คอมโบเริ่มมาครับทุกคนวายช่อง2อุตส่าห์มาช่อง2นะไม่โดน สวย สวยครับ80อยากได้ free spin อีกรอบจังเลยฮะ สวยครับผม10 บาทครับผม <coughs> เล่นให้ลืมโลกไปเลยทีเดียวนะฮะปั่นกันให้สะใจฮะ ปั่นกันให้สะใจครับทุกคน อย่าลืมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะฮะหรือควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะสวยครับผมดอกนี้96บาทนะฮะ โอเคสวยๆสวยๆ102บาทฮะมาอีกมาอีกมาอีกที่คูณ10ไปแล้วคูณ10ไปแล้ว400บาทครับผมทุกคนจังหวะนี้คูณ440 บาทครับผมจบไหมยังไม่จบไปคูณ15เป็น120ฮะโอ้โห big win นะครับผม สวยๆ combo ดีนะทุกคนนอก free game ก็ combo ได้เรื่องเลยนะฮะเหมือนใน free game เลยนะฮะเพิ่มตัวคูณได้ด้วยนะฮะ 1,168 บาทนะครับผมสำหรับ big win ในชุดนี้นะฮะ โอเควันนี้ก็รู้สึกว่าได้กำไรนะทุกคนนะไม่แย่นะฮะไม่แย่เลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห Butterfly Blossom นะฮะ bet แค่40 บาทก็ทำกำไรได้หลักพันนะครับผม โอเคก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะทุกคนนะ โอเคครับผมสำหรับผมโอเคเลยนะสำหรับเกมนี้เอาเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยดีกว่าเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ